สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก่อนจะรับชมนะครับผมขอถามสักนิดนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่อยากเป็นคนรวย ชอบฟังเกี่ยวกับคนรวย ชอบฟังแนวคิดเกี่ยวกับคนรวยและอยากรวยเองอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ หรือเพื่อนๆชอบฟัง Podcast หรือหนังสือเสียงหรือเปล่า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับไม่อยากอ่านเองก็เลยต้องฟังอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยชอบดูความรู้ข้อคิดบทสรุปจากหนังสือที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนำเสนอหรือเปล่าครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ชอบความรู้เลยหรือเปล่าที่กล่งเข้ามาในนี้นะครับแต่ก็อยากจะคิดดูแต่บางทีฟังไม่จบเพราะแม่งน่าเบื่อครับเป็นหรือเปล่าคือกูง่วงอ่ะฟังไปแล้วแม่งจะหลับอะไรแบบนี้ซึ่งดีครับแต่กูแค่ไม่ชอบส่วนตัวเท่านั้นเองแน่นอนว่าผมไม่ได้คิดเองหรือไปสนทนามาเองแน่ๆนะครับผมจะหยิบยกบทสนทนาจากหนังสือนะครับทำให้มันตลกขึ้นน่าสนใจขึ้นกวนส้นตีนขึ้นหรืออาจจะตลกขึ้นในรูปแบบโต้ตอบกันไปมาครับโดยใส่ความรู้สึกของผมเองแต่ไม่ได้ทิ้งเนื้อหาสาระอะไรของหนังสือแบบจนหลุดโลกนะครับแต่บอกก่อนนะครับมีคำหยาบซึ่งกูพูดไปแล้ว ผมมีโอกาสได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นผมอายุ 20 ปีนะครับ แล้วก็ไปที่นั่นตามคำเชิญขององค์กรอาสาสมัครนะครับ ได้เกือบครบ 1 ปีแล้ว งานของผมก็คือตระเวนไปตามบ้านพักคนชราในรัฐฟลอริดา เพื่อบรรยายในหัวข้อวัฒนธรรมญี่ปุ่นกับสันติภาพครับ นอกเหนือจากงานบรรยายผมยังหาโอกาสไปพบกับนักธุรกิจศิลปินที่ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้เพื่อสอบถามเกี่ยวกับเคล็ดลับความสำเร็จ มีหาเหวอะไรบ้างนะครับ สาเหตุที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอรวบรวมเคล็ดลับชาวอเมริกันที่ประสบความสำเร็จก็เพราะตั้งใจว่าเมื่อกลับไปญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ไปสมัครงานบริษัทแล้วครับ <laughs> แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองครับตอนนั้นเนี่ยผมเหลือเวลาไม่ถึงเดือนครับต้องกลับญี่ปุ่นผมจึงตระเวนอยู่พอสมควรเพราะถ้ากลับไปโดยที่ไม่ได้ทันรู้เคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยผมคงต้องไม่พ้นยึดอาชีพพนักงานบริษัทแน่ๆนะครับเหมือนเพื่อนๆอะไรแบบนี้ช่วงเวลานี้เองที่ผมได้พบกับชายชราผู้นี้ครับพอมาลองนึกย้อนดูผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองได้มาเจอกับคนที่ยอดเยี่ยมในจังหวะที่ยอดเยี่ยมจริงๆในการบรรยายครั้งหนึ่งครับหลังที่ผมจบบรรยายนะครับชายชราร่างเล็กท่าทางสุภาพก็เข้ามาทักผมว่า
เธอ บรรยายได้ดีมาก
เสียงหนุ่มไหมปะวะเธอ ช่างเหอะไอสัตว์
ฉันอยากจะขอบคุณเธอสักหน่อย
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่หนีการคุกคามจากพวกนาซีมายังสหรัฐอเมริกาเขาเคยแวะพักที่ญี่ปุ่นด้วยเหตุผลนี้ชายชราชาวยิวที่ชื่อว่าเกเลอร์ผู้นี้จึงถือโอกาสเลี้ยงอาหารกลางวันผมในวันหลังผมรับปากโดยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากตอนนั้นผมไม่ได้คาดคิดเลยว่าการพบกันครั้งนี้จะส่งผลให้ชีวิตของผมเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับให้ทุกท่านฟังแล้วรู้สึกเหมือนฟังนิทานแน่นอนว่าเป็นนิทานที่สะใจแน่นอนนะครับฟลอริดาจัดเป็นรัฐที่มีคนรวยมาซื้อบ้านอยู่กันเยอะผมจึงพอเดาได้ว่าชายชราคนนี้ก็น่าจะเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับแต่พอขับรถไปที่อยู่ที่เขาบอกเนาะผมกลับพบว่ามันเป็นย่านที่หรูหราระดับมหาเศรษฐีเท่านั้นจึงจะอยู่ได้อาจจะจินตนาการตามภาพลำบากอยู่สักหน่อยนะครับเพราะในญี่ปุ่นไม่มีสถานที่แบบนี้แต่ขอให้ลองนึกที่มีรั้วรอบตรงทางเข้ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่เป็นประจำคนนอกแสดงบัตรก่อนได้รับอนุญาตอะไรแบบนี้ครับหลังจากผ่านรั้วเข้าไปแล้วสองข้างทางก็ยังมีป่าจนผมอดคิดไม่ได้ว่านี่ไม่เหมือนย่านที่อยู่อาศัย แถมคฤหาสน์ที่ซ่อนตัวอยู่อีกฟากหนึ่งของป่าก็ยิ่งช่วยตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่บ้านพักตากอากาศของคนธรรมดาแน่นะครับเมื่อขับรถไปถึงบริเวณประตูทางเข้าตามที่ชายชราให้ไว้สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าผมก็คือคฤหาสน์มหึมา กำลังรออยู่พอดีเลยครับพ่อบ้านกล่าวทักทายสุภาพแล้วนำทางผมเข้าไปข้างในเขาพาผมไปที่ห้องสมุดบนผนังขนาดใหญ่มีหนังสือวางเรียงเต็มไปหมดไม่ผิดแน่ชายชราท่าทางแสนจะธรรมดาคนนี้เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยยิ่งกว่าทุกคนที่ผมเคยเจอมาซะอีกทันทีที่เข้าไปในห้องนะครับคุณเกเลอร์ก็กอดนะครับทักทายผมแล้วก็พูดว่า
ขอบคุณที่มานะ หลายสิบปีแล้วที่ฉันจากญี่ปุ่นมา ตอนที่ไปโกเบเธอยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนมองไปทางไหนก็ไม่เห็นความหวัง โชคดีที่คนญี่ปุ่นได้พบกับฉันเนี่ยเขาใจดีเหลือเกิน ทุกวันนี้ฉันยังรู้สึกเหมือนเหตุการณ์เหล่านั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาอยู่นี้เลย พอได้ยินว่าเธอมาจากโกเบ ฉันก็เลยอยากตอบแทนความใจดีที่คนญี่ปุ่นเคยมอบให้
อย่างนี้นี่เองการได้มาเจอกันแบบนี้เป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับขอบคุณจริงๆที่เชิญผมมาอีกไม่นานผมคงต้องกลับญี่ปุ่นแล้วครับการที่คุณเชิญผมมาครั้งนี้จะเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจสำหรับผมมากตอนผมพูดพร้อมกับนึกขอบคุณคุณโกเบรุ่นก่อนจากใจจริงเลยครับเพราะความใจดีของพวกเขาผมถึงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากชายชราผู้นี้หลังจากคุยเรื่องสัพเพเหระกันได้สักพักผมก็เปิดฉากถามคุณเกเลอร์ด้วยคำถามเดียวกับที่ผมเคยถามผู้ประสบความสำเร็จคนอื่นๆสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับยิ่งพอได้สัมผัสกับบรรดาศิลปินนักการเมืองและนักธุรกิจที่ผมยิ่งรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยผมรู้สึกตกใจนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าก่อนจะกลับญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่าเคล็ดลับที่ทำให้คนอเมริกาและชาวอเมริกันเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าไม่รังเกียจคุณช่วยเล่าเรื่องสมัยหนุ่มๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ ฉันจะเล่าให้ฟังทุกเรื่องที่เธออยากรู้เลย
ต่อจากนั้นคุณเกเลอร์ก็เล่าประวัติของตัวเองให้ผมฟังแบบย่อๆ เริ่มตั้งแต่ชีวิตวัยเด็กตอนหนีจากยุโรปมายังสหรัฐ ตอนไปเรื่องสมัยก่อตั้งธุรกิจจนทำทุกวันนี้ในบรรดาเรื่องราวมากมายที่ผมได้ฟังมาต้องบอกว่าชีวิตมีสีสันน่าตื่นเต้นสุดๆ คุณเกเลอร์เป็นชาวยิวครับที่เกิดในประเทศออสเตรเลีย ตอนอยู่ที่นั่นเขาเจริญรอยตามพ่อซึ่งเป็นนักธุรกิจนะครับจนมีกิจการที่รุ่งเรือง แต่เมื่อพวกนาซีขึ้นมามีอำนาจเขาเลยต้องจำย้ายถิ่นฐานครับเขาอพยพจากยุโรปไปทางไซบีเรียผ่านญี่ปุ่นจนมาถึงสหรัฐครับหลังจากประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครื่องเพชรที่นิวยอร์กเขาก็เริ่มประกอบกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์กลายเป็นมหาเศรษฐีครับและขยายกิจการโรงแรมและห้างสรรพสินค้าทั่วไปทั่วอเมริกาผมไม่เคยนึกฝันเลยว่าจะมีโอกาสได้รู้จักกับคนที่ยิ่งใหญ่แบบนี้และมั่นใจว่าถ้าอยากรู้เคล็ดลับความสำเร็จแล้วก็คนที่จะให้คำตอบกับผมได้แล้วก็คือคนเนี้ยพอคิดดังนั้นผมก็โพ่งถามไปทันทีเลยครับผมตามหาคนอย่างคุณมานานแล้วครับผมตั้งใจว่าถ้ากลับไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่จะไม่สมัครงานตามบริษัทแต่จะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองครับคุณช่วยบอกเคล็ดลับความสำเร็จให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ผมจะทำตามที่คุณบอกทุกอย่างผมอ้อนวอน เขาเงียบไปครู่หนึ่ง
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องผ่านบททดสอบของฉันให้ได้ก่อน
ผมต้องไปขอให้จำนวนคน 1,000 คนช่วยเซ็นชื่อลงในแผ่นกระดาษที่เขียนไว้ฉันขอส่งกำลังใจให้ชายหนุ่มคนนี้ประสบความสำเร็จให้สำเร็จภายใน3วันผมตอนแรกผมก็นึกว่าบททดสอบของคุณเกเลอร์เนี่ยเป็นพูดถึงแบบการแบบข้อเขียนบทแบบข้อสอบอะไรหรือเปล่าพอได้ยินว่าต้องไปทำอะไรแบบนี้อึ้งครับผมรับปากเลยครับโดยที่ไม่มีแผนในหัวเลยจึงต้องนั่งกลุ้มใจผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีคนจำนวน 1,000 คนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนอกจากเมืองใหญ่อย่างนครนิวยอร์กแล้วเมืองอื่นๆในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้มีผู้คนพลุกพล่านเหมือนย่านชุมชนนะครับผมขออนุญาต skip ไปตอนนี้ไอเด็กหนุ่มคนนี้ขายได้เลยแล้วกันนะครับพอเห็นลายเซ็นที่เขียนเรียงไว้เป็นแถวนะครับคุณเกเลอร์ก็มองหน้าผมด้วยสีหน้าพึงพอใจ
มีเวลาแค่นิดเดียวแต่ทำได้ดีมาก บอกตามตรงว่าฉันไม่คิดว่าเธอจะทำสำเร็จเร็วขนาดนี้ เพราะนอกจากเธอจะมาจากต่างบ้านต่างเมืองแล้ว เธอยังไม่มีใครให้พึ่งด้วย นี่ถือเป็นสถิติใหม่เลยนะ เด็กหนุ่มหัวดีอย่างเธอ
คุณเกเลอร์ครับ มึงพูดเร็วเหอะไอสัตว์
เด็กหนุ่มหัวดีอย่างเธอเนี่ยต้องเข้าใจสิ่ง
เร็วเร็วกว่านี้ได้ไหม
เด็กหนุ่มผม <laughs> เด็กหนุ่มหัวดีอย่างเธอเนี่ยต้องเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดแน่ อันที่จริงเธอได้เรียนรู้องค์ประกอบ3อย่างของการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วแหละประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
เฮ้ย ขณะที่ผมกำลังงุนงง เฮ้ย กูเรียนรู้แล้วเหรอวะ
ถ้าอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเธอขาดองค์ประกอบ3อย่างนี้ต่อไปไม่ได้เลย อย่างแรกคือเมื่อตั้งใจว่าเธอจะทำอะไรแล้วก็ต้องวางแผนเพื่อทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย อย่างที่สองคือการลงมือทำตามแผนไง และอย่างสุดท้ายคือต้องมีใจสู้ไง ที่จะทำให้มันสำเร็จโดยไม่มัวนั่งกุ้มใจว่ามึงจะทำได้ไหมไอเด็กเวรนะครับ ว่าแต่เธอรวบรวมรายชื่อมาได้ยังไงอะ
พอผมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังนะครับว่าขายได้ยังไงเขาก็พยักหน้าตามเป็นระยะระยะอย่างพออกพอใจครับ ดูเหมือนผมจะผ่านบททดสอบแรกแล้ว
เวลาที่พบกับอุปสรรคนะสิ่งที่เป็นตัวตัดสินว่าเราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือไม่เนี่ยก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ยึดติดกับกรอบไงไอเด็กเหี้ยนะครับคนส่วนใหญ่พอเจอปัญหาหน่อยก็ถอดใจแล้วไอ้พวกอ่อน โรยโบยความผิดให้คนอื่นอย่างแบบทำไมไม่มีคนมายอมเซ็นชื่อให้เลยหรือไม่ก็โทษว่าแบบทดสอบของฉันมันยาก
ผมพอจะเข้าใจแล้วครับ
นักธุรกิจทุกคนเนี่ยจะไม่มีวันประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากคนอื่นไงลองดูลายเซ็นพวกนั้นสิคนที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาต่างก็มาเซ็นให้เธอ 1,000 คนเลยนะเอาใจช่วยเธอประสบความสำเร็จถ้ามีคน <coughs> ไว้วางใจและสนับสนุนเธอแบบนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นแหละ
ผมไม่เคยได้ยินใครพูดแบบนี้มาก่อน จึงอดรู้สึกประทับใจไม่ได้ จริงด้วยผมมัวแต่จดจ่ออยู่กับการหาลายเซ็นจนไม่ได้ทันคิด คนตั้งพันคนเซ็นชื่อสนับสนุนให้ผมประสบความสำเร็จ แล้วความรู้สึกต่างๆของผมก็พรั่งพรูออกมา ผมทึ่งกับความเฉียบแหลมของชายชราคนนี้มากเลยนะครับ
เอิม <coughs> ไอเด็กเวรถ้าไม่รังเกียจ พักอยู่ที่นี่สักระยะไหมล่ะ ห้องเยอะแยะบ้านกูรวย ฉันอยู่กับภรรยาสองคน รู้สึกเหงาๆพอดี ถ้าเธอมาอยู่ที่เนี่ย ฉันได้เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟัง
เหมือนโชคเข้าข้างผมรีบตอบทันควัน ถ้าคุณไม่รังเกียจผมยินดีอย่างยิ่งเลยครับ เป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วนะครับที่ผมเป็นแขกของตระกูลเกลเลอร์ระหว่างนั้นเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ร่วมกันตีเทนนิสว่ายน้ำแม้ว่าจะยังไม่ได้เรียนรู้เคล็ดลับความสำเร็จซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักนี่ถือเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายที่สุดในชีวิตผมเลยก็ได้คุณปู่กับคุณย่าของผมเสียชีวิตตั้งแต่เด็กนะครับการได้อยู่กับคู่สามีภรรยาแบบเกลเลอร์อย่างเงี้ยจึงทำให้ผมรู้สึกดีมากเย็นวันหนึ่งขณะนั่งจิบชาอยู่ที่ระเบียงคุณเกลเลอร์ก็เอ่ยขึ้น
ดูเหมือนว่าในที่สุดเธอก็พร้อมแล้วสินะ มาเริ่มกันเลยไหมล่ะ
เอ๊ะตอนนี้เลยเหรอครับอันที่จริงตอนแรกผมมุ่งมั่นจะเรียนรู้มากแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนความกระตือรือร้นหายไปไหนก็ไม่รู้ผมกำลังกังวลอยู่เลยว่าควรจะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรหรอก จริงๆแล้วความกระตือรือร้นที่มากเกินไปจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
เกลเลอร์มึง คุณเกลเลอร์พูดไว้ได้ไหมครับ
ฉันเลยตั้งใจจะเริ่มบทเรียนตอนที่เธอสงบสติอารมณ์ลงมาบ้างแล้วยังไงล่ะ
อย่างนั้นเองเหรอครับได้ยินแบบนั้นผมค่อยหายเครียดหน่อย รู้สึกว่าเกรงใจที่คุณเกลเลอร์ใส่ใจผมขนาดนี้ครับแต่ในขณะเดียวกันก็อดคิดไม่ได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับนี้ต้องเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งจริงๆเหรอ
เรื่องที่ฉันกำลังจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่มหาเศรษฐีในยุโรปคนหนึ่งเคยสอนฉันเขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ชาวยิว ที่น่ายกย่องมากๆสมัยหนุ่มๆเนี่ยฉันไปขอร้องเขาให้สอนเคล็ดลับให้แต่สุดท้ายก็ต้องรอถึง1 ปี
ทำไมอะครับ
เขาจงใจปล่อยให้ฉันรอด้วยเหตุผลเดียวกับที่ฉันบอกเธอเมื่อกี้
อืม
หลังจากนั้นฉันก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านตัวเองกับออฟฟิศเขาสอนฉันตั้งแต่เรื่องวิธีใช้ชีวิต
เข้าเรื่องเลยไหมครับ
สอนวิธีการเข้าหาคนอื่น ไปจนถึงการบริหารธุรกิจ ฉันสอนสิ่งที่สำคัญที่สุด ในบรรดาเรื่องพวกนั้นให้ก็ได้แต่ฉันมีเงื่อนไขในการสอนนะ
เอ๊ะก่อนหน้านี้ผมผ่านการทดสอบไปแล้วนี่ผมนึกท้อใจครับบททดสอบคราวก่อนเป็นลายเซ็นจากคนแปลกหน้า 1,000 คนแล้วบททดสอบคราวนี้จะเป็นเงื่อนไขที่หินขนาดไหนวะไอ้เกลเลอร์นี่มันเป็นเหี้ยอะไรถึงอย่างนั้นผมก็เตรียมใจสู้อย่างเต็มที่คุณเกลเลอร์ก็พูดต่อว่า
เงื่อนไขข้อแรก ก่อนจะฟังเรื่องเนี้ยฉันอยากให้เธอสัญญาว่าจะเป็นเศรษฐีที่มีความสุขให้ได้ คนที่ให้สัญญาข้อนี้ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟังเรื่องนี้ มึงตกลงหรือเปล่า
ผมรู้สึกสับสนขึ้นมาทันที เราจะให้สัญญาได้เหรอ ถ้าสัญญาแล้วทำไม่ได้ขึ้นมาเป็นไงวะ จะมีบทลงโทษอะไร เขารวยอ่ะ จะมาสั่งยิงกูหรือเปล่า ขณะที่ผมกำลังลังเล เขาก็เร่งให้ผมตัดสิน
ใจเอ้ยมึงอะรีบตอบ เธอจะให้สัญญาได้หรือเปล่า ถ้าให้สัญญาไม่ได้ ถือว่าฉันไม่ได้พูดเรื่องเมื่อกี้ก็แล้วกัน
เขากล่าวพร้อมกับท่าทางจะลุกจากเก้าอี้ ผมคิดปล่อยโอกาสนี้หลุดไม่ได้แล้วนะครับ สัญญาครับ คุณเกลเลอร์ก็ยิ้มและเอ่ยว่า
เงื่อนไขข้อต่อไป ฉันอยากให้เธอสัญญาว่าจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ 100% ต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง จะโทษใครไม่ได้
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่พูดเลย มันคือเหี้ยอะไรวะ มึงอธิบายเหี้ยอะไรเข้าใจยากจัง แต่ด้วยอารมณ์นะครับ พาไปจึงบอกว่าได้เลยครับ <laughs> คุณเกลเลอร์ทำหน้าตาพอใจและกล่าวต่อว่า
เงื่อนไขข้อสุดท้ายเนี่ย ถ้ามึงสัญญาแล้วนะ มึงสัญญาเรื่องเนี้ยว่าถ้ามึงประสบความสำเร็จในภายหลังเนี่ย มึงจะถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยให้กับคนหนุ่มสาวที่ดูมีอนาคต และช่วยให้พวกเขาประสบความสำเร็จด้วย โอเคหรือเปล่า
ผมนิ่งไปนะครับ คำพูดของเขาทำให้ผมรู้สึกมีกระแสไฟฟ้าแล่นทั่วร่างกาย น้ำตาไหลมาอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ผมพยักหน้าครับพยักหน้า รับคำแม้จะยังสับสนกับน้ำตาของตัวเอง นี่มันเป็นพ่อมดนะครับ คุณเกลเลอร์ดึงผมเข้าไปกอดแน่นแล้วเอ่ยว่า
ยินดีด้วย ดูเหมือนว่าจะได้เวลาที่เธอต้องออกเดินตามเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของตัวเองแล้วล่ะ เอาละไม่ต้องลังเล จงเชื่อใจฉัน แล้วทำตามที่ฉันแนะนำก็พอ มึงอะฟังดีๆนะ ไอเด็กเวร จงลืมเรื่องเงินไปซะ ไอ้สัส
What บทเรียนที่รอคอยมานานเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันถัดมา หลังรับประทานอาหารเช้าที่มีขนมปังเบเกิลออมเล็ตและสลัดเสร็จเรียบร้อย พวกเราก็ไปที่ระเบียงที่ชอบนั่งเล่นด้วยกัน ระเบียงดังกล่าวกว้างประมาณ 10 ตารางเมตร พื้นปูอิฐสีแดงสวยงามหลังคาตกแต่งอย่างปราณีต ในวันที่ฝนตกหากปิดประตูกระจกระเบียงนี้จะไม่ต่างอะไรกับบ้านหลังโตเลยทีเดียวครับ ด้วยความที่ระเบียงยื่นออกมาจากตัวคฤหาสน์เล็กน้อยและหันไปทางสวนเจ้าของบ้านจึงสามารถจัดงานเลี้ยงไปพร้อมๆกับชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้ พอคุณเกลเลอร์หย่อนตัวนั่งลงบนม้านั่งเขาก็ยิ้มแล้วเอ่ยก่อนเลยว่า
ฉันขอถามอะไรสักอย่างได้ป่าว ทำไมเธออยากประสบความสำเร็จ
1 ปีที่ผ่านมาผมตะเวนบรรยายไปทั่วอเมริกา มันทำให้ผมตระหนักได้ว่าเงินกุญแจสำคัญสำหรับทุกอย่างครับ เงินมันผลักดันให้คนเราลงมือทำสิ่งต่างๆ ได้ดีกว่าอุดมการณ์เสียอีก เข้าใจป่ะลง ผมคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงสังคมหรือต้องการประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีเนี่ย ผมคิดว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนมันก็ต้องเศรษฐีก่อนป่าวะใช่ไหมนี่คือเป้าหมายชีวิตหลักของผมครับ ผมกล่าวอย่างหนักแน่น คืออยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมก็ต้องรวยก่อนป่าวะ ผมภาคภูมิใจกับความคิดนี้ของตัวเองมากทุกครั้งที่เล่าให้ผู้ประสบความสำเร็จได้ฟังทีไร พวกเขาจะชื่นชมว่ายังหนุ่มอยู่แท้ๆแต่คิดได้ถึงขนาดนี้ทว่าคุณเกเลอร์กลับไม่มีท่าทีประทับใจสักนิด ขณะที่ผมกำลังนึกในใจว่าอ้าว เฮียไอ้แก่นั้นมันไม่ดีใจวะ ทำไมวะ คุณเกเลอร์ก็ยิ้มและพูดว่า
หมายความว่าเธออยากประสบความสำเร็จเพื่อจะเปลี่ยนแปลงสังคมเหรอ คนฟังก็คิดเหมือนกันเหรอ ที่คุณอยากรวยเพราะอยากเปลี่ยนแปลงสังคมเหรอวะ
ถูกเพลงเลยครับคุณเกเลอร์
ถ้าอย่างนั้นขอแค่เปลี่ยนแปลงสังคมได้ ต่อให้ตัวเองยากจนก็ไม่เป็นไรใช่ปะ
คำถามนี้แทงใจดำผมอย่างจัง เรื่องที่ผมคิดอยากเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ใช่เรื่องโกหก แต่ถ้าถามถึงขั้นยอมตกระกำลำบากเป็นยาจกได้ไหม ผมกลับไม่รู้จะตอบอะไร
ความต้องการของเธอที่แท้จริงมันคือเหี้ยอะไรกันแน่ จริงอยู่ว่าเธออยากเปลี่ยนแปลงสังคม แต่ที่สำคัญกว่าคือการได้เป็นคนใหญ่คนโตขณะที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้ใช่ปะล่ะ อยากเป็นคนใหญ่คนโตด้วยใช่ไหมล่ะ ไอ้สัตว์ เธออยากประสบความสำเร็จและมีอำนาจใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นใครๆก็จะนับหน้าถือตาเธอใช่ไหมล่ะ แถมสาวๆก็จะมาลุมล้อมคอยเอาอกเอาใจมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
ผมถึงก็พูดไม่ออกนะครับไอ้สารเหตุผลที่แท้จริงแม้ตัวเองยังไม่เคยรู้มาก่อนถูกเปิดเผยหมดเปลือกทำเอาตัวผมแดงก่ำทั้งตัวเลย
ไม่เป็นไร หนุ่มๆฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เหมือนกัน เป็นไรหรอกผู้ชายอะ พออาจารย์ของฉันพูดแทงใจดำเข้า ฉันก็อายจนแทบจะกระโดดตึกหนีเชียวละ ว่าแล้วก็หัวเราะ
ผมก็พลอยหัวเราะตามไปด้วยในเมื่อคุณเกลเลอร์มองผมทะลุปรุโปร่งขนาดนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องวางมาดอะไรอีกต่อไป แถมเขายังเคยอับอายเหมือนผมมาแล้วด้วย ผมยิ่งรู้สึกสนิทใจกับเขามากขึ้นไปอีก
ถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตั้งเป้าหมายในชีวิตไงไอ้โง่ เพราะถ้าไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองคือเหี้ยอะไร มึงก็จะสับสนกับชีวิตไง ถ้ามึงอยากประสบความสำเร็จเพราะอยากมีอำนาจ สุดท้ายมึงจะมัวเมาไปกับเกมแห่งอำนาจ เหมือนกับลุง หมายถึงว่า หรือถ้าเธออยากเป็นที่นับหน้าถือตา เธอก็จะทุกข์เหมือนตกนรก เพราะอยากให้คนอื่นสนใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับ ลุงหมายถึงฉันน่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นถึงสังคมจะมองว่าเธอประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ตัวเธอเองก็จะไม่มีความสุขหรอก เพราะความสำเร็จเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้คนเรามีความสุขได้ มึงตั้งใจฟังท่อนนี้นะไอ้โง่ ถ้าอยากประสบความสำเร็จและมีความสุขไปพร้อมๆกัน เธอต้องมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วลืมเรื่องเงินกับความสำเร็จไปซะ
ไม่รู้ว่าเพราะภาษาอังกฤษของเขาไม่ดีหรือว่าทักษะการฟังแบบของผมมันไม่ได้เรื่องวะเขาบอกว่า ให้ลืมเรื่องเงิน คุณเกลเลอร์บอกให้ลืมเรื่องเงินอย่างนั้นเหรอครับผมเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมลองถามอีกครั้ง
ฉันบอกว่า ทำไมมึงโง่จังวะไอสัตว์ ไอเด็กเหี้ย มึงให้กูสอนไหมเนี่ย
เอาสอนครับสอน
ฉันบอกว่าจงมุ่งมั่นกับการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง จากนั้นก็ให้ลืมเรื่องเงินและเรื่องความสำเร็จไปซะ โอ้ยมันเข้าใจยากจังเนี่ย
ถ้าลืมเรื่องเงินแล้วจะเป็นเศรษฐีได้ยังไงอะฮะไอ้เกลเลอร์เอ้ยคุณเกลเลอร์
เธอกำลังยึดติดกับเรื่องเงินอยู่นะ ถ้ามัวแต่ยึดติดกับเรื่องเงิน เธอจะเป็นเศรษฐีที่มีความสุขไม่ได้ เศรษฐีที่มีความสุขจะมีจิตใจที่ปราศจากอคติ ไม่ต่างกับกระดาษขาว เขาจะเห็นสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง ตรงไปตรงมาตามความเป็นจริง ได้ยินสิ่งที่คนอื่นตั้งใจจะสื่อ และใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเอง ในขณะที่คนส่วนใหญ่มักเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองอยากเห็น รับรู้แต่สิ่งที่อยากฟัง และใช้ชีวิตตามความต้องการของคนอื่น ทั้ง
คุณเกลเลอร์ครับมึงบวชวัดไหนเนี่ย
ที่ตอนแรกเคยตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเอง เธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดหรือเปล่า มึงเห็น sniper ไหม
ผมเข้าใจดีครับตอนตะเวนบรรยายผมก็เคยเจอเรื่องน่าตกใจอยู่บ่อยๆมีครั้งหนึ่งผู้ฟังคนหนึ่งเกิดโมโหขึ้นมาเธอถามผมว่าคุณว่าอเมริกาเป็นประเทศที่โหดร้ายและญี่ปุ่นเราเป็นไงไม่ทราบผมไม่ได้พูดสักคำว่าอเมริกาเป็นประเทศที่โหดร้ายตอนนั้นคนรอบข้างต้องเข้ามาช่วยกันปรามเธอทีเดียว
ขอถามหน่อย เธอคิดว่าทำไมคนฟังถึงจับใจความเคลื่อน ได้ขนาดนั้นวะ ทำไมมันคาด เคลื่อนได้ขนาดนั้นวะไอ้หนุ่ม
คงเพราะตัวเธอใช้อารมณ์มากเกินไปหรือเปล่าครับ
ตัวเธอเมื่อกี้ก็เป็นแบบนั้นนี่ ใจร้อนอยากรู้ความลับที่ช่วยหาเงินได้เยอะๆ พอคำตอบไม่เป็นอย่างที่หวังก็ออกอาการไอ้เด็กควย
จริงด้วยผมขอโทษครับ
ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก ก็กูบอกว่ามี sniper อยู่ไง ถ้าอยากมีความสุข เธอต้องรู้จักสงบสติอารมณ์แล้วตั้งใจฟังให้ดีว่าคนอื่นกำลังจะสื่ออะไร มึงเข้าใจไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือต้องพยายามทำความเข้าใจ ให้ได้ว่าที่เขาพูดแบบนั้น เพราะมีจุดประสงค์อะไร เธอต้องมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองเพื่อ จะได้เป็นเศรษฐีที่มีความสุขนั่นเอง คนส่วนมากอยากได้เงินเหมือนมึงอะเลยทำโน่นทำนี่สเปะสปะทำควยเลยนะก็ไม่รู้และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน แต่ส่วนใหญ่แล้วคนประเภทนี้มักลงเอยด้วยการเสียเงินที่ได้มาไปจนหมด แถมยังสูญเสียความสุขและความสงบทางใจ บางครั้งถึงขั้นสุขภาพย่ำแย่เลยนะเว้ย ฉันไม่อยากให้เธอเป็นแบบคนพวกนั้น
คุณเกลเลอร์กล่าวต่อไปว่า
คนที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้นั้น คือคนที่สามารถลืมเรื่องความสำเร็จได้ ส่วนคนที่ใช้เงินหรือความสำเร็จเพื่อแสวงหาอำนาจ ความนับหน้าถือตาทางสังคม ความรักหรือมิตรภาพ จะพบแต่ความทุกข์ สังเกตได้ง่ายๆ ตอนนักข่าวถาม เพราะสุดท้ายพอจะประสบความสำเร็จ พวกเขาถึงเพิ่งรู้ว่าตัวเอง จิตใจไม่มีความสงบและไม่มีความสุขไงล่ะ
ตอนนี้ให้ลืมไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ แค่ยอมรับฟังแล้วทำตามที่ฉันบอกแบบนี้แหละ คือมึงอยากมาหาเคล็ดลับจากกูไม่ใช่หรอ กูพูดแล้วมึงไม่เชื่อ มึงใช่กูพูดทำไม เธอไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่ฉันพูดก็ได้ ลองพิสูจน์ดูก่อนค่อยเชื่อ มึงนี่แม่ง
พอได้ฟังสิ่งที่คุณเกเกอร์พูดผมก็สัมผัสได้ว่าร่างกายที่เกร็งผ่อนคลายแล้วผมไม่ได้รู้สึกแย่กับสิ่งที่เขาบอกแล้วไอ้ลุงลืมเงินเหี้ยอะไรของไอ้ลุงนั่นน่ะโอเครู้สึกฟังขึ้นมาบ้างนิดนึงละแต่กว่าจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าที่มาที่ไปอะไรเงี้ยผมคงโอ้ยแล้วกู
เรื่องต่อไปที่ฉันอยากให้เธอลองเก็บไปคิดดูนะ คือความเป็นจริงของโลก เธอคิดว่าทำไมโลกนี้คนที่ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเงินและเรื่องสังคม ในขณะเดียวกันก็มีทั้งคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ในด้านไหนเลย มันเป็นเพราะเหตุอะไรวะไอ้หนุ่ม
ผมไม่อาจตอบคำถามนี้ได้ ทำไมวะ ผมไม่เคยลองนึกถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จทั้งอำนาจและการเงิน แต่บางคนไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย ที่ผ่านมาเอาแต่คิดอยากจะประสบความสำเร็จนั่นน่ะสิ ทำไมโลกนี้ถึงมีคนทั้งที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมไม่เคยคิดลึกซึ้งขนาดนั้นครับ แต่จะให้เอาแต่เงียบก็น่าเจ็บใจ ผมเลยตอบไปว่า เพราะมีความแตกต่างกันในเรื่องการศึกษา ชาติตระกูล ความสามารถและโชคชะตาหรือเปล่าครับ ใช่ไหม เกรเลอร์ยิ้ม
คนส่วนใหญ่ มักคิดกันแบบนี้แหละ เลยชอบทึกทักเอาเองว่าตัวเองไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ผิดกับคนที่ประสบความสำเร็จที่คิดว่าเรื่องพวกนั้น ไม่ใช่ปัญหาสักนิด มึงรู้ไหมว่าทำไมพวกมันถึงคิดแบบนั้น หรือกูอ่ะ เพราะพวกเขารู้จักมองชีวิตตามความเป็นจริงไงล่ะ ถ้าลองสังเกตดีๆว่าคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จต่างกันตรงไหนบ้าง เธออาจจะเห็นได้ว่าการศึกษาชาติตระกูลความสามารถหรือโชคชะตาไม่ได้มีผลต่อความสำเร็จเลย
<coughs> คุณเกรเลอร์ครับ คือผมเป็นคนญี่ปุ่น แต่ผมก็สัมภาษณ์คุณอยู่ที่ฟลอริดา เราไม่ได้พูดถึงประเทศอื่นใช่ไหมครับ
ก็แค่บอกในประเทศที่มันเจริญแล้วอ่ะ เธอจะเห็นว่าการศึกษาชาติตระกูลความสามารถหรือโชคชะตาไม่ได้มีผลต่อความสำเร็จเลย ฉันพูดตกหล่นไปขอโทษ คนที่ประสบความสำเร็จจะมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง แต่คนทั่วไปไม่เป็นแบบนั้น พวกเขาจะมองต่างๆด้วยอคติ ความกลัว ค่านิยม หลักการไม่ถูก แบบนี้ก็ไม่ต่างกับถูกปิดตาเอาไว้จนมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ การรู้จักมองเนื้อแท้ ของสิ่งต่างๆให้ออกคือปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุข
คำพูดของคุณเกรเลอร์ฟังน่าเชื่อถือมาก ตอนนี้เขาดูน่าเกรงขาม ผิดจากทุกทีที่ดูอ่อนโยนและใจดีอย่างลิบลับ
ถ้าเธอเปิดตาให้กว้างแล้วมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลแล้วแหละ จากนี้ฉันจะถ่ายทอดเคล็ดลับทั้งหมด 17 ข้อให้เธอ เวลาฝึกเคล็ดลับแต่ละข้อ เธอเอาไปเปิดตา เธอเอาไป กูแก่แล้วโทษที เธอต้องเปิดตามองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่เช่นนั้นเธอจะไม่สามารถเรียนรู้เคล็ดลับเหล่านี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเธอต้อง จำกัดคนนอกกำจัดความหวาดกลัว ความกังวล อคติ และนิสัยคิดเองเออเองออกไปให้หมดก่อน
คุณเกเลอร์ครับ
EP ต่อไปไหม ผมก็รู้สึก เจ็บคอนะครับ
เออ